สวัสดีครับ วันนี้แซนดี้อยู่ที่สนามพีระ International Circuit นะครับ วันนี้นักเรียนของแซนดี้จะมีเรียน สอง คอร์สเลยนะครับ จะมีคอร์ส private car นะครับ ก็จะเป็นรถส่วนตัวของเขาเลยนะครับ อันนี้เป็นรถซูเปอร์คาร์ Lamborghini Huracan Tecnica นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการเรียนในรถ One Make Vios ของ B-Quik ด้วยนะครับ ผมก็ดีใจมากเลยที่นักเรียนวันนี้เขามาเลือกทั้งสองอย่างนะครับ เพราะว่าเขาจะได้สัมผัสความแตกต่างระหว่างรถแข่งจริงกับรถบ้านนะครับ รถแข่งของเราเป็นรถ Toyota Vios จะเป็นเล็กๆ เครื่องไม่แรงมากนะครับ แน่นอนเครื่องสู้ Lamborghini ไม่ได้นะครับ แต่ว่า feeling และก็ความเกาะตอนเราขับอยู่บนสนามนะครับคนละอย่างเลยนะครับ ผมก็ดีใจมากที่นักเรียนของแซนดี้วันนี้จะได้มาลองทั้งสองอย่างเลยนะครับ แล้วก็แซนดี้ก็หวังว่านักเรียนจะได้เพิ่ม skill ในการขับได้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะมีความสุขเยอะมากเลยนะครับ ในวันนี้ครับ
ผมได้ skill เพิ่มขึ้นจากการขับ ผมแค่ขับเร็ว แต่ผมยังขาดทักษะในการขับ ทั้งการเข้าโค้งการอ่านลาย การเรียนรู้รถให้มันมากขึ้นด้วยครับ ตรงนี้มีผลเยอะเพราะว่ามันจะทำให้ใช้รถเต็มสถานะจริง ๆ อย่างมืออาชีพครับ เพราะนั้นถ้าอยากเป็นมืออาชีพก็ต้องให้โค้ชดีๆมาดูแลครับ อย่างน้องแซนดี้ผมใช้ชีวิตอยู่ที่ไทย ผมเลยต้องการโค้ชที่ดี ผมก็เลยเข้าไปใน search ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ถามจากที่โชว์รูมลัมโบกินี่กับเฟอร์รารี่ก็เลยได้รู้จักกับน้องแซนดี้ก็คืออยากมาสัมผัสประสบการณ์กับแชมป์ระดับโลกที่ไปแข่งระดับ world class มาทั้ง endurance ทั้งทัวร์นาเมนต์ในยุโรปต่างๆ ก็เลยรู้สึกประทับใจในโค้ชคนนี้มาก เป็นเทรนเนอร์ที่ดีแล้วก็ใจดีมากครับ อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสบรรยากาศกับโค้ชแซนดี้ดู เขาสอนตั้งแต่ต้นจนจบทำให้เราเป็นคนที่ขับรถเก่งครับ คือผมจะบอกว่าคนที่ขับรถเป็นขับรถเก่งมันต่างกันครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ชอบกีฬา speed ความเร็วผู้ชายก็ชอบทุกคนนะผมแนะนำทางโค้ชแซนดี้ครับเป็น the best ของ the best จริงๆครับ
ภูมิใจมากเลยนะครับที่พี่เอกมาเป็นนักเรียนในวันนี้นะครับ แล้วก็ดีใจมากเพราะว่าผมเห็นการพัฒนาของพี่นะครับ ตอนรอบแรก ๆนะครับ ก็จะยังเกรงๆอยู่นะครับ แน่นอนสนามนี้ก็เป็นสนามที่ไม่ง่ายต้องใช้เทคนิคเยอะ แต่ว่าพี่เอกก็พัฒนาทาง Racing Line มาเยอะมากนะครับ แล้วก็จุดเบรกการเข้าโค้งได้ดีมากเลยนะครับ ผมก็ภูมิใจที่เห็นการพัฒนาของพี่มาในวันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าวันต่อๆไปเราจะเห็นการพัฒนาต่อไปอีกด้วยครับสำหรับใครที่สนใจมาเรียนกับแซนดี้นะครับ ก็ติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะได้รถแข่งจริง ทีม service จริง และก็สนามแข่งจริง ๆ เลยนะครับ ก็สนใจก็คลิกลิงก์ได้เลยครับ